เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไรลูก ไซมาตัดหม้อเรือนเรา ใจเย็น ไซทำได้ตัดหม้อทำไร
คือว่าน้องสาว น้องสาว คือ 3 เดือนแล้วน้องสาวที่ไม่เสียค่าไฟ พี่มาตัดหม้อให้น้อง
แล้วกูว่าเสียทุกเดือนนะ พี่หนูนุ้ยไปเสียทุกเดือนเนี่ย พันพรือมาตัดหม้อตั้ง 3 เดือนแล้วลูก
3 เดือนน้องสาว
แล้วเบี้ยที่กูให้พี่หนูนุ้ยไปเสียค่าไฟทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน มันเอาไปไหน ซาไปเล่นไก่ชนเลยแล้ว เดี๋ยวอย่าตัดก่อน อย่าตัด อย่าตัด เดี๋ยวกูไม่มืดทึมมืดต่อค่ำนะ กูอยู่พรือ อย่าตัดก่อน เดี๋ยวแหลงกันก่อน แหลงหรือฟังไหมว่าอย่าตัด ว่าอย่าปลดก่อน เดี๋ยวแหลงกันก่อนได้ไหม เราคนไทยด้วยกันนี่ ไม่ใช่คนฝรั่งคนนอก
คือพี่มาทำตามหน้าที่น้อง แต่ว่าน้องอีไปเสียค่าไฟ น้องก็ไปที่องค์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี่นี่มาทำตามหน้าที่
มึงงั้นเขาจ้างมาเดือนเท่าไหร่อะ มึงงั้นเขาจ้างมาให้เท่าไหร่ มึงค่อยตัดกันเลยไหม มึงมาแหลงกับกูก่อน นี่ทุกค่ำกูอยู่พรือ กูไม่ได้แลโทรทัศน์หรอก กูติดหนังอยู่ เออ กูไม่ได้ทอดหมูแล้ว โอ้ย ทอดกับแก๊ส กูไม่ได้แลโทรทัศน์ กูอยู่ไม่ได้ มืดกูคลาดที่ มึงอย่าปลดนะ มึงปลดแล้วเป็นเรื่องกับกู อย่าปลดก่อน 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 เดี๋ยวกูให้ตังค์ เอา ตังค์ก็ไม่มี เสียค่าแชร์หมดแล้ว อย่าปลดก่อน เดี๋ยวกูมายืมคนข้างร้านไม้ ว่าอย่าตัด
พี่ทำตามหน้าที่น้องสาว เออ นั่น พี่ทำตามหน้าที่ น้องก็ไปเสียที่องค์การไฟฟ้าเอาเอง น้องโทรไปนะ
ตังค์ก็กูให้ไปแล้วพี่หนูนุ้ย มึงเอาไปทำอะไร มึงไม่เอาไปเสียค่าไฟ บ้านมืดทึมแล้วมันอยู่พรือ ว่าอย่าตัด
พี่ขอโทษน้อง
ไอ้ผีเอ้ย แม่ไม่ขวางเลย
อาชิม
ฮะ
พันพรือดังเทือนหมด
เราก็คนปลดหม้อไฟแล้ว ปลดหม้อไฟกูไปแล้ว บ้านมืดทึมเหมือนถ้ำ ไม่ต่อค่ำกูอยู่พรือก็ไม่รู้
อ๋อ มึงไม่ได้เสียค่าไฟ 3 เดือนเนอะ
ไม่ได้เสีย 3 เดือนเลย แต่กูให้เบี้ยพี่หนูนุ้ยไปทุกเดือน แต่ไม่ได้เสีย ไม่ได้เอาเบี้ยไปไหน เดี๋ยวมาแต่กูตีกับเหล็กขูดที่ดับเครื่องก่อนแหละ แก๊สที่เรือนก็หมด ต้องใช้กระทะไฟฟ้า ถึงก็ตัดหม้อไฟแบบนี้ กูเหลือกูทำกับข้าวอะไรกินก็ไม่ให้ก็ไม่รู้
ไม่พรือชิม ใจเย็น ไปกินข้าวเรือนเรา ไปกินข้าวเรือนเรา ผัวใจมันแหละ
แกงไรอะเรือนสู
วันนี้แกงส้มหมูกับหยวก แล้วก็ต้มโผวินกันชน
ไอ้ไรล่ะว่าโผวินกันชน
กับโผวินนั่นกะ
ไอ้ไรนี่โผวิน กูสงสัย
ขาวัว
แล้วทำไมขาวัวเรียกโผวิน
เอามันมีสี่ขาล่ะ เอามาต้มหนัง
แล้วถึงกันชนนู้นล่ะไอ้ไรอะ
กันชนนู้นหัววัว
เอาแล้วหัววัวไซเรียกกันชนน่ะ
เอาหัวมันอยู่ข้างหน้าล่ะ
อ๋อ ต้มหนังวัวนี่
โผวินกันชน
อ๋อ หรอยหลาวอะบ้านมึงนะ หรอยจริงเรียกมาทัน
ตามมานะ มากินข้าวเรือนเรา
เออ ขอบใจเพื่อนเอ
บ้านก็มืดทึม เดี๋ยวลูกสาวมา ถ้ากูไม่อยู่คืนนี้ลูกมา มันหาว่ากูเซอร์ไพรส์จัดวันเกิดให้มันแน่ เพราะมืดครึ้ม มันมารู้ไหมว่าถูกตัดหม้อไฟ ว่าไอ้หนูนุ้ยมึงจำไว้เลยนะ ทำให้กูถูกตัดหม้อไฟ เอาเบี้ยกูไปไหน 3 เดือนนี้ ไม่เอาไปเสียเบี้ยค่าไฟให้กูแล้ว กูแลแต่กูด่าถึงแม่ยาย ถึงพ่อตา ถึงน้องพาย ถึงน้องเขย ถึงไหนต่อถึงไหนแล้วมึงคอยแลตา